สวัสดีครับพบกับรายการ Metal Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรายการ Metal Future ของจริงนะครับผมไม่ได้มาเล่นเกมไม่ได้มาอะไรหรอกครับผมคิดว่าผมโดนแฮ็กนะครับด้วยการเข้า YouTube เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูเลยว่าเข้า YouTube วันไหนเข้าไป YouTube เพราะว่าทำไมผมถึงเข้าไป YouTube นะครับเหตุผลที่ผมเข้าไปใน YouTube ก็เพราะว่าผมดันไปสร้าง map Roblox นะครับที่อยากจะไปสร้าง map นะครับเพราะว่าผมเบื่อ map นะครับเบื่อ map ใน Roblox หลายๆอย่างนะครับตามที่ผมไลฟ์สดหรือว่าหลายๆ คนก็อาจจะได้ยินผมพูดแล้วนะครับตอนนั้นนะครับคือจริง ๆ แล้วการที่เราจะไปสร้าง map อะไรอย่างใดอย่างถามว่ามันใช่เรื่องง่ายไหมมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยผมต้องการอยากให้หลาย ๆ คนเนี่ยป้องกันตัวไว้นะครับผมอยากจะพูดตรงๆเลยนะครับอันนี้คือจริง ๆ แล้วการสร้าง map เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ แล้วผมก็ไปเข้าไป YouTube นะครับไปเรียนรู้ใน YouTube นะครับผมก็พูดวกไปวนมานะครับต้องขออภัยด้วยนะครับเข้าไปใน YouTube แล้วมันเกิดอะไรต่อรู้ไหมครับมันเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับเดี๋ยวผมจะให้ดูช่องเลยครับช่องแต่ละช่องที่ผมเนี่ยไปโหลดสคริปต์นั้นมาสคริปต์นี้มานะครับเนี่ยแล้วผมก็ไปดูไอการเรียนรู้อีกเนี่ยว่าต้องไปทำยังไงนะครับเสีย Robux ยังไงผมคิดว่ามันน่ากลัวมากๆนะครับมันน่ากลัวแล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับผมบอกไว้ตรงๆเลยนะครับพอเรากดมาตรงนี้แล้วใช่ไหมตอบก่อนนะครับแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้นะครับเราเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับแล้วผมก็ไปกดไอ้ตรงเนี้ยลองสตูดิโอนะครับแค่กดปุ่มนี้เท่านั้นเองนะครับมันสามารถล้วงรหัสเข้าไปได้เลยนะครับแล้วผมก็โดนนะครับท้ายก็มาเสีย Robux นะครับจาก หนึ่งพันห้าสิบ Robux นะครับหายไปเกลี้ยงเลยครับอันนี้นะครับมันแย่มากนะครับแล้วมันเป็นแผ่นอย่างนี้ด้วยนะครับพอกดสมัครเข้ามาแล้วใช่ไหมพอกดลองเข้ามาแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นให้เลยนะครับมันไม่ขึ้นให้เลยนะครับไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ขึ้นให้เลยนะครับผมพูดตรงๆว่ามันไม่ขึ้นให้เลยนะครับอันนี้แล้วผมเนี่ยรายงานไปหาผู้พัฒนาไปแล้วครับบอกว่าผมโดนแฮ็กเสีย Robux ไป หนึ่งพันห้าสิบ โดยไม่ทราบสาเหตุเขาทำการแก้ไขยังไงรู้ไหมครับขอให้ผมไปเปลี่ยนรหัสใหม่แล้วผมก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับแล้วผมก็เปลี่ยนไปแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะครับอันตรายเข้ามาอีกนะครับบุกเข้าถึง Gmail เลยเราสังเกตว่ามีการเพิ่มเติมหรือเปลี่ยนหมายเลขโทรศัพท์ Roblox ของคุณเขาเนี่ยสังเกตว่าผมเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงนะครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์นะครับหากคุณไม่ได้ตั้งใจเปลี่ยนหรือคิดว่าคนอื่นเปลี่ยนแปลงโดยไม่ได้ตั้งใจโปรดเลิกทำการดำเนินการคลิกปุ่มด้านล่างนะครับจะตอบกลับก็ได้หรือว่าซึ่งไปข้างหน้าก็ได้ครับเดี๋ยวผมอาจจะตอบกลับภายหลังนะครับถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนไปอีกนะครับเขาบอกว่าอย่าไปเชื่อ YouTube มากนะครับผมไปดูคอมเมนต์ของช่องที่เขาโดนแฮ็กไปแล้วนะครับที่โดนที่โดน หกหมื่น Robux อะไรอย่างเงี้ยนะครับโดนมาแล้วนะครับหนึ่งพันห้าสิบ Robux เนี่ยเป็น Robux ที่เขาแจกมานะครับทีละสองร้อย Robux ทีละสองร้อย Robux นะครับแจกมาทีละสองร้อย Robux นะครับเอาง่ายๆเลยนะผมโดนผมโดนไปเยอะเลยนะครับคือถ้าเอาง่ายๆเลยนะครับถ้าใครอยากจะสร้าง map นะครับให้ทำสคริปต์เองนะครับให้ทำสคริปต์เองแล้วไม่ต้องไปโหลดสคริปต์แต่ละบุคคลมาครับถ้าจะโหลดก็ต้องโหลดสำหรับบุคคลที่เชื่อถือได้นะครับโหลดใน YouTube ได้ไหมได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องโหลด YouTube ที่เขาเชื่อถือได้นะครับคงจะไม่รับประกันแล้วนะครับผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยคงจะโดนสาเหตุที่รุนแรงประมาณนี้หรือเยอะกว่านะครับหรือเยอะกว่านี้นะครับคือผมมีความคิดที่อยากจะสร้าง map นะครับ แล้วต้องมาโดนไอ้เรื่องแบบอย่างนี้ แค่เราไปติ๊กลิงก์ที่เขาให้อย่างเช่นลิงก์ชาวต่างชาติเนี่ยก็ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่พอติ๊กเข้าไปแล้วก็จะเป็นเรื่องแบบนี้นะครับเห็นไหมก็จะไม่มีรูปภาพที่ขึ้นแบบนี้นะครับไม่มีรูปภาพขึ้นแบบนี้เลย ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายนะครับเดี๋ยวผมหาดูชื่อของเจ้าของแม่งก่อนไอ้เหี้ยแม่งดูดิเดี๋ยวมันเอา Robux ของผมไปหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยมันน่าจะเอา Robux ของผมไปอะแหละนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันแหละแต่ผมติ๊กหลายหลายลิงก์เหลือเกินนะครับไม่ใช่แค่ลิงก์นี้หรอกเดี๋ยวลองดูดิย้อนกลับไปดูใหม่นะครับย้อนกลับไปดูใหม่ อันนี้ด้วยเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโดนหรือเปล่าเห็นไหมอีโง่นี่ไงเห็นไหมมีคนบอกว่าอีโง่ด้วยคนด้านล่างไม่ได้โง่ หรืออะไรก็ไม่รู้ล่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยไอ้โง่เห็นไหมเห็นไหมครับเดี๋ยวลองดูเพิ่มเติมนะครับว่าเขาโดนอะไรไม่เห็นความแตกต่างซวยผมมั่นใจได้เลยเนี่ยว่าต้องโดนอะไรนะครับแฮกหรือเปล่าทำอะไรหรือเปล่ามีเพื่อนน้อยแต่มีผู้ติดตามสูงนะครับไม่รู้ว่าผมเสีย Robux ให้กับมันหรือเปล่านะครับมันเอาตังค์ของผมไปซื้อ Robux ที่อะไรหรือเปล่านะครับมันคงจะไม่ใช่แค่นี้หรอกที่ผมไปดูผมดูของฝรั่งอีกเพียบเลยเนี่ยแต่สคริปต์ของคนไทยบางคนเนี่ยเอาได้นะครับแต่น้อยคนที่ที่เอาไปแล้วแล้วมันเสียหายเกิดผลเสียหายเกี่ยวกับเราเนี่ยก็แย่เหมือนกันนะครับรวมทั้งบัญชี Gmail เนี่ยนะครับพวก Gmail หรืออะไรเนี่ยก็โดนเหมือนกันนะครับเห็นไหมก็ต้องโดนเหมือนกันนะครับหวังว่ามันจะล้วงข้อมูลอะไรต่างๆนะครับของ Gmail เราไปนะครับเนี่ยผมก็มี OneDrive สำรองอยู่เนี่ยนะครับสำรองอยู่นะครับอันนี้จากที่เคยมี Robux เขาแก้ไขให้เราหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับแต่อย่างน้อยเขาก็แก้ไขให้เราแล้วล่ะเพราะว่าทีมงานเขาก็ป้องได้ดีเหมือนกันแต่ก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับที่เขาเนี่ยเขาจะช่วยเราเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปเขาจะไม่ช่วยเขาจะช่วยเราเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับครั้งต่อไปให้เราปกป้องด้วยตัวเองนะครับเพราะว่าเขาถือว่าเป็นบทเรียนเราต้องการอะไรเพิ่มเติมนะครับผมโดนแฮ็กมาหลายครั้งเหมือนกันนะครับและครั้งนี้เป็นการแฮ็กที่ค่อนข้างที่จะเจ็บมากๆโดยการเสีย Robux นะครับที่เขาให้มาเดือนละสองร้อยเดือนละสองร้อยนะครับเดือนหนึ่งเขาจะแจก Robux ให้ประมาณสักสอง Robux หรือว่าให้ตามเทศกาลอะไรของเขานั่นแหละนะครับโอเคใครที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และเป็นกำลังใจในการทำคลิปหรือไลฟ์สดต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอขอบคุณหลายๆคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับขอบคุณมากครับ